ก็แบบสักพักก็จะเช็ดตัวเริ่มเช็ดตัวจะนวดให้ซอนละ
อ่า
ผ้าผ้ามาวิ่งไปข้างในหยิบผ้าแบบโอ้กูจะเป็นลม
แล้วเมื่อวานยังคุยกับนุ๊กนิกบอกว่าอันนี้ปลาทูก็ไม่ได้เป็นแก๊งปลาทูนี่เนี่ยปลาทูสองตัวออกมา
แล้วปลาทูอีกตัวหนึ่งก็แบบจะป่วยดีไหมจะได้ไปด้วย
ปลาทูสองตัวออกไปออกไปข้างนอกไงเหลือปลาทูปลาทูตัวเดียวไม่เป็นแข่ง
คือตอนแรกคิดว่าเออจะไปด้วยจะแบบไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเออห่วงไงแล้วก็แบบ พี่ๆเขาก็อุ้มไปแล้วเออเออให้พี่ ก็อย่าไปเลยวุ่นวาย
เมื่อวานรู้สึกเป็นแบบเหมือนคนเมาไงไม่รู้อะอ่า
แอบไปกินอะไรมาเนี่ยฮะ
อ่าแบบ คือแบบ
กินเค้กที่นุกนิกซื้อมายังอร่อย
หึ
กินเค้กที่นุกนิกซื้อมายัง
ยังยังเลย แล้วแบบเมื่อวานอะแบบรู้สึก ประทับใจมากแบบ แต่เขารู้สึกว่าแบบเหมือนแม่แม่แม่ป้านุกนิกอะไรเงี้ยแบบเขาแบบเออมามาแบบมานวดอะไรเงี้ยมาจับเอาพระมาฮะ
นุ่นไปด้วยเหรอ นุ่นไปด้วยเหรอ
มามาแล้วแบบเอาพระเอาพระมาใช่ แม่นุกนิกอะ
มามาอ้วนเงี้ย
เอาพระมาใช่แล้วก็มาแบบมาวางไว้ตรงคอแล้วก็ สายสิญจน์อะ แล้วแบบ คือตอนนั้นน่ะแบบหมดสภาพอะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเลยแบบ
อะไรพ่อซันบอกให้กลับมาไหว้พระ
เออใช่มีสารไง
ทำไมอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกมั้งมันคือ
อุ้ยแต่เราเราก็ต้องควรแบบ ควรไหว้อะเพราะว่า
เออ ไม่ไม่ไม่คือไอ้ไหว้เราต้องไหว้ทุกวันอยู่แล้วไงแต่คือแบบว่ามันจะให้มองว่า ไอ้ที่เป็นนะมันอาจจะเป็นเพราะร่างกายเราแหละมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราแต่คือแบบว่า ร่างกายเราอ่อนแอ ซึ่งท่านก็มาช่วยเราไม่ได้เพราะมันเป็นร่างกายของเราถูกปะ
อะไรเขาไม่อ่อนแอนะเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายปลอมตัวมารู้ป่ะเนี่ย
มันบ้างมันมีบ้างดิ ว้าย
มีหนวดด้วยน่ะฮะหนวดเฟิร์ม
ไม่น่าล่ะ มอ แล้วก็จะบอกว่าอย่าไปคิดมากแต่คือแบบแต่สวดมนต์นะสวดทุกวันนะดีแล้ว
อืม อืม
ถูกแล้วไม่ได้แผ่เมตตาทุกคืนเลยนะ เนื้อแผ่พี่อิดอย่างเงี้ย
เมื่อวานอะคิดถึงคุณยายมากอะเฮ้ยเมื่อวานอะ
ดำขึ้นมา กางเกงนี่มาแบบอย่างงี้
เออเห็นเป็นเห็นเป็นลายด่างเลย
เห็นชัดป่ะ เฮ้ยแบบโอ้ยเซ็ง
โอ้แล้วเมื่อวานอะเขาแบบ คือคิดถึงคุณยายอะคุณยายแบบอยู่ในอยู่ในกระเป๋านั้น
เออ เราเราเราเห็นแล้วล่ะเราก็เลยเอากระเป๋าอ่ะไปไว้ในข้างในให้เพราะเดี๋ยวแบบเอ้ยไว้หรือเปล่าวะไม่รู้ว่าแต่จัดให้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครมาข้าม
อ๋อ แต่แต่เมื่อเมื่อวานคุณยายก็นอนกับนิวอะนะใช่
เราไปนอนกับพี่แอนเฟ้ยอย่านะ
ใครบอกคุณยายบอกนอนด้วยลูก <laughs> นอนด้วยลูก
หนูรักคุณยายค่ะ
เฮ้ยแต่คุณยายเขาใจดีไงจริงๆพูดจริงๆ
รู
อืมคุณยาย้เขาแบบ
แต่แหม ถ้านิวให้พ่อนิวมาหาซอนล่ะซอนก็คงคิดเหมือนที่นิวคิดนั่นแหละ
ถ้าเกิด เฮ้ยแต่แบบ แต่เมื่อวานสนุกนะคอนเสิร์ตนะว่าไหมเนาะ
เขาเห็นพี่เขาด้วยอ่ะแบบ
สนุกมาก
น่ารักจังเลย
สนุกดีอะ อยากให้เป็นแบบคอนเสิร์ตแบบอย่างนี้ตลอดทุก week เลยนะ
อืม
มันดีอะ แล้วแบบก่อนนี้เขาจะออกจากก่อนที่เขาจะขึ้นไปร้องที่ว่าเขาที่แบบกินน้ำแบบกินไปประมาณสองขวดมันตื่นเต้นไงไม่รู้จะออกตอนไหนไว้กินน้ำไว้ก่อนพอเขาบอก
อืม
อ่ะน้องมายืนนะมายืนนะคะน้องเตรียมพร้อมนะคะเราเอาละพี่คะน้ำหมดแล้วค่ะคือแบบ เออแล้วแบบพอพอ พอจะขึ้นปุ๊บปวดชิงช่องไปห้องน้ำพี่บอกน้องคนต่อไปนะครับมันหาเกิดแล้วอะต้องรีบวิ่งเลยอะ ต้องรีบวิ่งเลยอะนิว
ลำปามลำปามหรือลำปาม
คือแบบเมื่อวานพอ พอเขาจะร้องใช่ป่ะเขาต้องรีบวิ่งเห็นป่ะ โหแบบ
ตื่นเต้นอ่ะ
พอพี่ไม่ไม่พอพี่ซานิ กำลังร้องอยู่ไงเขาแบบรู้สึกแบบจะเข้าห้องน้ำหมดแล้ว
นี่ยังล้างตาไม่หมดเลยนะเนี่ยเออจะบอกว่าถ้าล้างตาไม่หมดอ่ะมันจะทำให้ช้ำตา
เขาล้างหมดแล้วนะ
มันมันมันยังมีไอ้พวกตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันชอบหล่นลงมาเออเราก็ไม่หมด
ยังมีเหรอ เออบางทีเราหลับ
เราอีกประมาณสองวันนะถึงจะแบบ
บางทีเราหลับ บางทีเราหลับตาเนาะแล้วมันมันก็ผลุบมานะ
เออเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเขาเมื่อเช้าเขาล้างหน้านานมากนะทำไมมันยังไม่หมดเลย
เราชอบล้างก่อนอาบน้ำแล้วอาบน้ำเราก็
อืม
โละไปอีกทีนึงแล้วก็มาล้างอีกทีนึง
แล้วแบบ แล้วแบบอะไรอีกอะ เฮ้ยแต่เมื่อวานเมื่อวานพอ เมื่อวานคุณหมอดีมากเลยอะเฮ้ยแต่ เขา เขาจำไม่ได้ว่าคุณหมอคนเดิมกับเมื่อเช้าหรือเปล่า คุณหมอถามเป็นไงบ้างคะ
อ้าวหลับอยู่เหรอ
เขามาถามอารมณ์เอ้ยมาถามไม่ใช่ถามอารมณ์ดิถามเขาเรียกอะไรนะความรู้สึกเหรอ เออไม่ใช่ความรู้สึกเอออาการ
ถามอาการ
<laughs> เออหมอมาถามอาการเป็นไงบ้างคะ
ฮะ
เขาก็บอกคือวันตอนนั้นน่ะมัน
เพิ่งตื่นเหรอ
ไม่มันพูดพูดไม่ค่อยออกแบบ
ตอนเช้าป่ะนะ
เราก็พูด คือแบบ มันชาชา ชาจริงนะแบบ ไม่เคยเป็นอะแล้วเมื่อเช้าพอตื่นมาใช่ว่ามันแบบเมื่อยเมื่อยอะเมื่อยอะ
อืมมันเมื่อยเพราะว่ามันโดนฉีดยามันเป็นนอนด้วยไง
มันเหมือนกับมัน เฮ้ยไม่ได้ฉีดนะเหมือนกับว่ามันแบบ
อ๋อเหรอ
มันกล้ามเนื้อมันโดนแบบ
แต่มันมันพักผ่อนไงเหมือนตอนเช้าเราตื่นมาเราก็เมื่อยนะ
อะไรไง ไม่เขาเพิ่งมาเมื่อยเพราะว่าที่จริงเขาได้เพลงช้ามันไม่น่าจะมันไม่เมื่อยนะ แต่เหมือนกับว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เขามีอาการเกร็งแน่ๆเขาว่านะเกร็ง
อืมเก่งเก่งเออเออตอนนิวมาจับซอนแกซอนก็แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ไม่รู้สึกนะแต่คือมันจะชาชา
เออเออเออแต่ซอนจะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออจริงๆคือนิวเคยป่วยอ่ะแล้วนิวสั่นโดยที่นิวไม่รู้ตัวแต่นิวมีสตินะแต่นิวไม่รู้ตัวว่านิวสั่น
เขาเก่งเหรอ
ไข้ขึ้นสี่สิบเจ็ดอ่ะ ไอ้สี่สิบสามอ่ะตายสี่เจ็ดตายไปละคือสี่สิบสามแล้วนิวไม่รู้อ่ะพี่นิวบอกว่าเมื่อคืนตัวสั่นมากอ่ะสั่นแบบแล้วนิวไม่รู้ว่านิวสั่นแล้วนิวนิวรู้แค่ว่านิวอยู่กับหมอแล้วนิวตัวร้อนแล้วนิวเพลียมากแล้วนิวรู้แค่นั้นนะแต่คือพี่นิวไม่รู้ว่านิวตัวสั่นเออ
อืม แล้วแบบเมื่อวานใช่ว่าเขาก็แบบ คือเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกแต่พอเสียงมันสะท้อนเข้ามาในหูบอก
ปึ้ง
เนี่ยนะนี่นะคะสงสัยเนี่ยต้องใส่ฉีกใส่น้ำให้น้ำเกลือค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ตื่นอุ้ย
ไม่ไม่
อุ้ยอะไรติดหน้าน้ำลายขอโทษ
นี่ เขาก็บอกว่าคุณหมอคะ ละลายน้ำแล้วกินได้ไหมคะ ขอขอไม่ฉีดเข้า
พูดได้คำเดียวฮะ
ขนาดขนาดไข้หวัดใหญ่นี่หนูยังจะแบบ โอ้ย
เอ้ยเขาเคยให้น้ำเกลือด้วย
จะเป็นลม
เขาเคยเข้าโรงพยาบาลเป็นอะไรที่แบบเขาดีใจมากเลย
เขายังแบบไม่กล้า เขายังไม่กล้าเขย่าแขนเลยกลัวกลัวแบบของเหลวมันย้อนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเคยเขาเคยเว้ยเขาไปนอนใช่ป่ะแล้วเขาไปนอนอีท่าไหนไม่รู้แล้วเลือดมันย้อนขึ้นไปอ่ะ
เออ นี่หรอ
เออแล้วนิวก็แบบวายคือไม่วายแบบ
เฮ้ยตอนเด็กๆนิวตอนเด็กๆเขาเคยแบบคิดใช่ไหมว่าเออตัวเราเนี่ยมันมีเลือดทั้งตัวใช่ป่ะ
อืมอืม
เราบางทีเรากระโดดอย่างเงี้ยเลือดคงเขย่าไปด้วย
เออเออก็ก็เหยานะก็เหมือนเหนือหรอกทำไมอ่ะ
เขา เขาแบบหาว่าคิดอะไรแบบตลกเนี่ย
เหมือนเหมือนเด็กอะที่แบบว่าถ้าคิดว่าเราเขาไม่เราไม่เห็นเขาเขา <laughs> จะไม่เห็นเรา แบบโอ้ขอบคุณนะหลับตาเถอะ
เออ
พี่อ๊อฟตัดผมมาใหม่เหรอ เด็กขึ้นเยอะเลยอะ
อืม อุ้ยอยากรู้โจทย์จังเลยอ่ะจะได้ฟิตต่อ
วันนี้ก็ได้รู้แล้ว
อยากรู้ว่าเป็นแนวอะไร ไม่แบบเพลงจีนอ่ะ
ถ้าลูกทุ่งนะโอ้
ชา นีเฮ้ยแต่เขาอยากลองนะ
เสียง
เขาอยากลองมันทุกแนวเลย
เฮ้ยเราชอบ
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าแบบ ยังไงอ่ะ ในเมื่อเรามาขนาดนี้แล้วนิว